เอากระดาษจุดไฟก่อนนะครับ แล้วเราก็เพื่อนๆติดแล้วครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติด จุดเตาฟืนนะครับ ในแบบของผมนะฮะคือวิธีการ ว่าจะติดยังไงให้มันติดง่ายที่สุดนะครับ แนะนำเฉยๆนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเราต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ เช่น นี่ครับเป็นไม้แห้งนะฮะ ไม้แห้งแล้วก็ใบไม้แห้งๆนะฮะ เตรียมไว้เลยนะครับ แล้วก็เศษไม้ที่มันเล็กหน่อยนะฮะตรงนี้ทำเชื้อ แล้วก็ อย่างต่อไปก็คือ ไม้ที่เป็นไม้อันใหญ่นะฮะอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็น ไม้เศษไม้ปาเก้เก่าๆ ที่ ห้องที่เขารีโนเวทเนี่ยเขาทิ้งลงมานะครับ เราก็เก็บมาใช้ งานได้นะครับ ไม่ต้องเอาไปทิ้งฮะเสียของเสียดายของนะครับ นี่ฮะ ก็ จะใช้เป็น ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ ก็จะมีเตาถ่าน เตาอั้งโล่อันนี้เรียกเตาอั้งโล่นะ วิธีการง่ายก็คือ ก่อนที่เราจะจุดเตาเนี่ยนะครับ เราควรจะเคลียร์ขี้เถ้าออกให้หมดก่อน ขี้เถ้าด้านบนกับด้านล่างนะครับ เคลียร์ให้ ไปไหนนะ ลง เพื่อที่จะลม ให้ลมเนี่ยเข้าได้ โฟลว์ให้ลมมันโฟลว์ได้ ให้ถ่ายเทนะฮะ ถ้าขี้เถ้าข้างล่างเยอะ มันก็จะแน่นลมไม่เข้าไฟก็จะติดยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ เอากระดาษจุดไฟก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆใส่เศษไม้ลงไปนะครับ ไม่ต้องรีบใส่เยอะนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปก่อนนะฮะ ให้ไฟกลายเป็นประกายเปลวไฟขึ้นมานะฮะ ถ้าเราใส่เยอะเนี่ย มันก็จะไม่อากาศมันก็ไม่ได้ มันก็จะ เต็มแน่นเกินไปนะฮะไฟก็ไม่ติดอีกนะครับ เนี่ยตอนนี้เริ่มติดแล้ว เราก็ค่อยๆเอาเศษไม้เล็กๆลงไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะฮะ เดี๋ยวพอมันเริ่มมีไฟแบบ เยอะแล้วเราค่อยเอา ไม้ชิ้นใหญ่ใส่ลงไปนะครับ แค่นี้เราก็ได้เตาฟืนทำกับข้าวได้นะครับ ประหยัดแก๊สด้วยครับ นี่ฮะ ติดเลย จริงเตาฟืนเนี่ยจริงๆติดง่ายพอๆกับเตาถ่าน นะครับถ้าเกิดเรา รู้หลักของมันนะฮะ จบแล้ว ทีนี้ทำกับข้าวได้แล้วอันนี้เราก็ใส่ชิ้นใหญ่ลงไปได้เลยนะครับ ฟืนชิ้นใหญ่ใส่ได้เลย แต่อย่าเพิ่งใส่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ ต้องรอสักพักหนึ่ง อันนี้ให้เริ่มติดก่อนนะครับโอ้นี่ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวทำกับข้าวได้แล้วนะครับ ทำเมนูได้แล้ววันนี้ นี่ครับวิธีการติดเตาฟืนนะครับ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับโอเคครับสวัสดีครับ ครับเพื่อนๆติดแล้วครับ วันนี้เราก็ใส่ ไม้ อันใหญ่ลงไปแล้วนะครับ สักพักก็ติดเรียบร้อยนะครับ การติดเตาฟืนนะครับง่ายๆนะครับ เราก็สามารถทำอาหารได้เลยนะ เราก็ค่อยๆใส่ทีละอันนะฮะทำไปเรื่อยๆฮะตุ๋นหมูตุ๋นไก่อะไรได้หมดฮะมันเหนียว แต่เตาแก๊สไม่ไหวครับมันแพง วันนี้แก๊สแพงมากเลยฮะถังละ400กว่าบาทนะครับตอนนี้ถัง15 ลิตร อะไรประหยัดได้ต้องประหยัดนะฮะตอนนี้นะฮะ แต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งฮะเตาฟืนเนี่ยนะ ถ้าเกิดเป็นบ้านที่อยู่ติดกันเนี่ยมันจะทำไม่ได้เพราะว่าควันจะเยอะนะฮะ แต่นี้คือ ที่บ้านนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือบ้านมันไม่ได้ติดกันนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆบ่อปลาเยอะนะฮะ ก็ สามารถทำได้นะครับ ไม่รบกวนใครนะฮะอย่างเดียวคือไม่รบกวนคนอื่นอย่างเดียวนะฮะ ก็ประหยัดได้แล้วก็ไม่รบกวนใครก็โอเคนะครับ แนะนำกัน วิธีการติดเตานะฮะ โอเคครับยังไงก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะฮะอยากให้ทำเมนูอะไร แนะนำกันมาได้นะฮะจะได้ทำมา ทำให้แล้วพอเราทำกับข้าว จนเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะเหลือถ่านไว้นะฮะ ถ่านเนี่ยเราสามารถนำปลาเค็มหรืออะไรก็แล้วแต่มาย่างได้นะฮะ หมูไก่อะไรก็ย่างได้นะครับถ้าเกิดจะให้ ถ่านเนี่ยอยู่ทนขึ้น เอาขี้เถ้าขึ้นมาเลยครับ เถ้าขึ้นมาโปะ แล้วจะย่างหมูเนี่ยมันจะไม่ไหม้มันจะ ความร้อนมันจะไม่มากมันจะแบบพอดีพอดีนะฮะจะทำให้สุกถึงเนื้อในนะครับ อันนี้นะฮะ มีประโยชน์มากเลยนะครับเตาฟืนเนี่ย มันก็จะประหยัดด้วยและแถมยังทำข้าวได้หลากหลายด้วยนะครับ โอเคครับยังไง ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับขอบคุณมากครับ